<laughs> ผัดกะเพราต้องไอ เราใส่ น้ำมันหอย น้ำตาลนิดนึง ซอสฝาเขียวซอสปรุงรสฝาเขียว
หรือยังหรือยังไม่สุก
หน่อไม้เราต้มไว้แล้วจ้าหน่อไม้ต้มไว้แล้ว ต้มจืดแล้วนะถึงจะมาผัดได้ชิมก่อน พออร่อยต้องไอต้องจาม ไม้หน่อไม้จะเผ็ดอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องใส่พริกเยอะเท่าไหร่เนาะ กวบกระเทียมกวบพริกหอม ขอถ้วยกะเพราหน่อยค่ะเดี๋ยวเตรียมจะใส่นะ
นี่ค่ะ
อย่าพึ่งนะ
กะเพราแบบสามนาที
ขั่วพริกจ้าพริกพริก
พริกกับ
พริกกระเทียมคั่วให้หอมเราผัดกะเพราหน่อ
หน่อไม้สุก
มาจ้ามื้อนี้สิพาเฮ็ดผัดกะเพราหน่อไม้ หมูเขียนเด้อบ่แม่นหมูสับมื้อนี้อยากกิน อืม อร่อยแล้วค่ะ ปิดเลย หอมมากเลยมาเด้อมาเด้อมากินนำกันพี่น้อง หอมมากเลยมาเด้อมาเด้อมากินนำกันพี่น้อง ขั่วพริกจ้าพริกพริก
พริกกับ
พริกกระเทียมคั่วให้หอมเราผัดกะเพราหน่อไม้ อืม อร่อยแล้วค่ะ ปิดเลย แล้วก็ผงนัวนิดนึง <coughs> นี่ <laughs> กะเพรา พูดนะ โอ้ยว่าจะใส่หมูนิดเดียว มาจ้ามื้อนี้สิพาเฮ็ดผัดกะเพราหน่อไม้ หมูเขียนเด้อบ่แม่นหมูสับมื้อนี้อยากกิน แล้วก็ผงนัวนิดนึง <coughs> นี่ <laughs> กะเพรา อืม อร่อยแล้วค่ะ ปิดเลย แค่กินเองว่าสิใส่หน่อไม้หลายๆสันเด้ นี่แต่หมู ขอถ้วยกะเพราหน่อยค่ะเดี๋ยวเตรียมจะใส่นะ
นี่ค่ะ
อย่าพึ่งนะ
กะเพราแบบสามนาที
พออร่อยต้องไอต้องจาม แซ่บๆน้ำกันมาพี่น้อง โอ้โห ร้อนมากเลย ร้อน กับข้าวกินกับว่าแม่นมี ว่าสีใส่หน่อไม้หลายๆใส่เนื้อน้อยๆมีแต่เนื้อหมู <laughs> ไม่ไอไม่อร่อย น้ำไม่มีดอก ต่อน้ำมาหน่อย
หน่อไม้นี่สุกหรือยังหรือยังไม่สุก
หน่อไม้เราต้มไว้แล้วจ้าหน่อไม้ต้มไว้แล้ว ต้มจืดแล้วนะถึงจะมาผัดได้ชิมก่อน ไม้หน่อไม้จะเผ็ดอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องใส่พริกเยอะเท่าไหร่เนาะ กวบกระเทียมกวบพริกหอม ไม้หน่อไม้จะเผ็ดอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องใส่พริกเยอะเท่าไหร่เนาะ กวบกระเทียมกวบพริกหอม โอ้โห ร้อนมากเลย ร้อน ทำไมไปใช้เบิร์ดพี่น้อง อืมไม่ใช่ละ อยากกินหน่อไม้มองไม่เห็นหน่อไม้เลยมีแต่หมู นี่นะ พอก่อน พอพอวางเลยวางไว้ อ่ะ อ่ะ นี่นะ พอก่อน พอพอวางเลยวางไว้ อ่ะ อ่ะ เราใส่ น้ำมันหอย น้ำตาลนิดนึง ซอสฝาเขียวซอสปรุงรสฝาเขียว จานเราใส่ซอสหอยซอสปรุงทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้ว พออร่อยต้องไอต้องจาม ผัดกะเพราต้องไอไม่ไอไม่อร่อยนะจ๊ะ ชิมก่อนถึงจะใส่กะเพรา จามยัง
สี่
พออร่อยต้องไอต้องจาม นี่นะ พอก่อน พอพอวางเลยวางไว้ อ่ะ อ่ะ ผัดกะเพราต้องไอ ทำไมไปใช้เบิร์ดพี่น้อง อืมไม่ใช่ละ อยากกินหน่อไม้มองไม่เห็นหน่อไม้เลยมีแต่หมู พออร่อยต้องไอต้องจาม ไม่ไอไม่อร่อย น้ำไม่มีดอก ตอนน้ำมันนะ แค่กินเองว่าสิใส่หน่อไม้หลายๆสันเด้ นี่แต่หมู ชิมก่อนถึงจะใส่กะเพรา สามยัง
สี่
<laughs> ผัดกะเพราต้องไอ อร่อยต้องไอต้องจาม ขอถ้วยกะเพราหน่อยค่ะเดี๋ยวเตรียมจะใส่นะ
นี่ค่ะ
อย่าพึ่งนะ
กะเพราแบบสามนาที
โอ้โห ร้อนมากเลย ร้อน <laughs> ผัดกะเพราต้องไอ ตามด้วยเนื้อหมูจ้า ตามด้วยเนื้อหมูจ้า อืม อร่อยแล้วค่ะ ปิดเลย กะเพราชิ้นแต่ว่าแม่นอันนี้ว่าสิใส่หน่อไม้หลายๆใส่เนื้อน้อยๆมีแต่เนื้อหมู <laughs> มาจ้ามื้อนี้สิพาเฮ็ดผัดกะเพราหน่อไม้ หมูชิ้นเด้อบ่แม่นหมูสับมื้อนี้อยากกิน แล้วก็ผงนัวนิดนึง <coughs> นี่ <laughs> กะเพรา
หรือยังหรือยังไม่สุก
หน่อไม้เราต้มไว้แล้วจ้าหน่อไม้ต้มไว้แล้ว ต้มจืดแล้วนะถึงจะมาผัดได้ชิมก่อน ถั่วพริกจ้าพริกพริก
ที่กับ
พริกกระเทียมคั่วให้หอมเราผัดกะเพราหน่อ เราใส่ น้ำมันหอย น้ำตาลนิดนึง ซอสฝาเขียวซอสปรุงรสฝาเขียวมาจ้ามื้อนี้สิพาเฮ็ดผัดกะเพราหน่อไม้ หมูชิ้นเด้อบ่แม่นหมูสับมื้อนี้อยากกิน <laughs> ผัดกะเพราต้องไอ โอ้โห ร้อนมากเลย ร้อน กะเพราอร่อยต้องไอต้องจาม
น้ำตาลตามผักกาด
ไม่ไอไม่อร่อย น้ำไม่มีบอก ต่อน้ำมาหน่อย ไม่ไอไม่อร่อย น้ำไม่มีบอก ต่อน้ำมาหน่อย ไม้หน่อไม้มันจะเผ็ดอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องใส่พริกเยอะเท่าไหร่เนาะ กลัวกระเทียมกลัวพริกของ